นี่อะไรพวกมอเตอร์ต่างๆ เครื่องตัดหญ้านะครับ นี่ครับ เดินต่อไปนะครับด้านหลังรู้สึกจะกว้างนะ ตอนแรกคิดว่าอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวนะด้านหลังก็มี คือต้องบอกว่าไม่เคยมาแล้วมันเดินมั่วครับ มันเดินมั่วนิดนึงก็ต้องบอกว่าต้องเดินเข้ามาด้านในนะครับ เนี่ยด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของแบกับพื้นเต็มๆเลย มีอะไรบ้างเนี่ยให้ดูนิดนึง อ๋อ พวกหมวก เครื่องมือช่างนะครับ ตลาดนัดนี้ก็มีวันอาทิตย์นะครับตลาดนัดวัดยกกระบัตรนะครับ อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสาครนะครับ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็เยอะอยู่นะ ของกินของใช้นะครับแต่ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งส่วนของคลองถมนะครับ เป็นส่วนของคลองถม ก็ถ้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ ของกินนะครับของใช้ต่างๆนะเสื้อผ้ามือสองเยอะ โอ้นี่พัดลมระบาย อันนี้มันอะไรแอมหลอดเหรอ คือเขาขายส่วนมากฮะที่ดูที่เนี่ยเครื่องมือช่างเนี่ยเยอะ เครื่องมือการเกษตรนี่ก็เยอะนะ สว่านหินเจียนะ พวกนี้พวกค้อน มันก็อาจจะใช้ได้นะครับคือมันเป็นสนิมแต่ว่ามันยังใช้ได้ อุปกรณ์ช่างนะครับ20 บาทนาฬิกาอันนี้สว่านเจาะนะครับสว่านเจาะต่างๆนะครับ <laughs> มี สากกระเบือยันเรือรบจริงๆนะเนี่ย โคกหินก็มีนะครับ รองเท้ามือสองนะครับคู่ละ50 บาทนะครับ รองเท้านักเรียน โอ้ส่วนนี้ผมเดินมาแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เดินมาแล้วนะครับ ก็เป็นส่วนของ เสื้อผ้ามือสองนะ เครื่องมือช่างนี้จะเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งโน้นอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเดินมั่วไปมั่วมาไม่รู้จุดไหนบ้างนะครับตลาดนี้ก็เป็นตลาด นัดเช้านะครับตลาดบ้าน ตลาดนัดวัดยกกระบัตรนะครับ อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับ ถ้ามาก็ต้องมาแต่เช้านะครับตลาดนี้ประมาณ9 โมง 10 โมงก็น่าจะเริ่มวายนะครับ มีทั้งของกินของใช้ของ ส่วนที่เป็นของถมนะครับ ก็คือฝั่งนี้ ต้องเดินออกมาด้านหลังนะครับนะของถมเนี่ย ฝั่งโน้นดูที่เขาลือกันกระจัดกระจายเลยเดี๋ยวผมถ่ายภาพนะ ก็ลือกันอย่างนี้เลยนะครับ ดูกันไปด้วยกันนะครับนั่นด้านหลังจะเป็นพวก เครื่องของ เรือหรือเปล่า พวกอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้นะ อันนี้คืออะไรมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมอาจจะถ่ายแบบไม่ ที่จุดมากเท่าไหร่นะครับนะ ก็สำหรับท่านที่ อยากได้ประเภทนี้นะครับให้มาแต่เช้าเลยนะครับ
ลุยถามได้ เก็บต่อ
เครื่องเสียงก็มี กล้อง อันนี้จะเป็นพวกกล้องนะครับแต่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ ครับโอเคครับเดินเข้าด้านในนะครับ
ขายอยู่350เผื่อใครก็ไปทำตู้ปลา
ก่อน เกิดมาก็เจอแล้วรุ่นนี้ก็40แล้วอะ
เมื่อกี้ผมขายพัดลมไปตัวประมาณ80
เอาไป
ปีขายบ้านนู้นไปแล้ว
รุ่นใบเหล็กกันนะ
เหล็กทั้งหมดเลย
เอา
หนัก4 โลอ่ะ
ขอถ่ายรูป <laughs> นะครับก็เป็นของเก่านะครับของเก่าเยอะนะครับแต่ว่า คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่นะหรือว่ามันเป็นที่มันเช้าเกินไปหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเดินมาจากฝั่งไหนวะ ตรงนี้ยังไม่ได้เดินนะ โอ้ตรงนี้มีวิทยุเทปด้วยนะครับ วิทยุเทป เดี๋ยวเราถ่ายรูปไปหน่อย เป็นวิทยุเทปนะครับ แล้วก็เป็นพวก ดอกลำโพงเล็กๆนะครับ switching นะ switching <laughs> พัดลมดูดนะครับ มอเตอร์จักรยาน เดินฝั่งไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมเดินฝั่งไหนวะไอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้เดินดีวะ ไม่เดินไปยังวะอ๋อเดินไปแล้วนี่วะฝั่งนี้เนาะ ตลาดนี้มันค่อนข้างจะ ซอกแซกนิดนึงนะครับ คือใหญ่ก็จริงแต่ว่าจัดตลาดค่อนข้างจะหลงเหลงนิดนึงนะครับ คือเหมือนกับเดินไปแบบมัน เป็นที่พ่อค้ามาน้อยหรือเปล่านะ เนี่ยครับ แนะนำให้มานะครับ ฝั่งนี้คลองถมก็ให้เดินทะลุด้านหลังมานะครับนะ ก็เป็นส่วนของคลองถมนะครับนี่ ส่วนที่ขายแบกกับพื้นอย่างนี้นะครับ เป็น พระเครื่องนะครับ ของเก่ากางเกงมือสองนะครับ ของใช้ต่างๆที่เป็นมือสองนะครับ ของเก่าที่เรา หายากนะครับ ก็ตลาดนี้ก็ตอบโจทย์คนทางบ้านแพ้วได้ดีนะครับ คนที่อยู่ส่วนทางสมุทรสาครนะครับ ตลาดนัดวัดยกกระบะนะกระบัดนะครับ เครื่องเสียงก็มีบ้างอยู่นะ พวก ผ้าใบต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูขออภัยนะครับ ผมวูบไปวูบมามีอยู่สองฝั่ง คืออันนี้มันอยู่ด้านซอกด้านหลัง โอ้ มันจะออกมาทางนี้นี่หว่า โอ้ คือมันเดินยาวไปฝั่งโน้นนะครับ เดินยาวไปฝั่งโน้นเลย ผมก็ไม่รู้ พวกสายต่อต่างๆนะครับ อันนี้ โอเค เดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นของใหม่อยู่นะครับนะ อันนี้คือฝั่งนี้ก็เป็นของเก่านะ ดอกของโอบอ้อมนะครับ ตลับเทปต่างๆนะครับผม อ๋อร้านนี้ผมมาแล้ว โอเค นะครับ ของเก่ามันก็จะเป็นพวกอะไรช่างซะมากกว่านะครับ ตลาดนี้นะ เครื่องเสียงก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ พวกอะไรรถมอเตอร์ไซค์ก็มีบ้างนะ เนี่ยครับ จะเป็นแนวนี้นะครับนะ เอา สรุปแล้วเมื่อกี้ถ่ายหรือยัง เดี๋ยวนะครับ พัดลมมือสอง เครื่องมือช่างนะครับ
พี่เกียจจะเดินไปไง
<laughs> คุณยายมาเดินทั่วๆ
ถ้าถามว่าไอ้ลูกไอ้เนี่ยเขาไปทำอะไรครับ ใส่รถไฟฟ้าครับ เนี่ยครับ อายุงานอยู่ได้ถึง10 ปี แต่ตอนเนี้ยใช้มาแล้ว3 ปี เพราะว่า3 ปีเขาเปลี่ยนครับ
เนี่ยพวกเครื่องทำความเย็นต่างๆนะครับ
3 ปีเปลี่ยน
<laughs>
ถ้าแบบเนี้ย
โอเคครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในนะครับ
ไฟมันเต็มจริงไหม
พวกแบตเตอรี่พวกของใช้ต่างๆนี่ครกยังมีเลย ครกไข่ปลาร้านะครับ เสื้อ20 บาทนะครับ โอเคครับ ผมอาจจะถ่ายวูบไปวูบมาต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่า ตลาดมันอยู่สองฝั่งนะครับ ผมพยายามเดินให้ทั่วนะเนี่ย โอ้นี่ด้านหลังเขามีนะครับ ทะลุมาด้านหลังนะครับ ทะลุมาด้านหลังเลย แอมต่างๆนะ อันนี้เป็นพวกอะไร สปริงต่างๆนะครับ เนี่ยครับ รองเท้าเก่านะครับ น้องๆหนูๆก็มาเลือกเอา <laughs> ของเล่นที่มีแบบของดีเลยก็มีนะครับ ของ ที่มัน ใช้ไม่ได้ก็มี แต่ก็ยังขายได้นะครับนะ ผมอาจจะเดินไวสักนิดหนึ่งนะครับ พระเครื่องก็มีบ้างนะครับ ตลาดนี้ก็ต้องมาเดินแต่เช้านะครับ ตลาดนัดเช้า ตลาดนัดวัดยกกระบัตรนะครับ ตลาดนัดเช้าในอำเภอบ้านแพ้วนะครับ ก็เป็นตลาดนัดใหญ่นะครับ เพราะว่า มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่เป็นของกินแล้วก็ ตลาดนัดส่วนที่เป็นของถมนะครับ ของใช้มือสองนะครับ เสื้อผ้ามือสอง ของแบกับพื้นแบบนี้เลยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพวกรองเท้า เสื้อผ้ามือสองก็ประมาณ50 60 70นะ20ไล่ตั้งแต่10 บาทขึ้นไปนะครับ ก็มีให้เลือกซื้อมากมายนะครับ ตลาดนี้มีช่วงเช้านะครับ แล้วก็ อาจจะไปจบลงประมาณสัก10 โมงนะครับ ตลาดก็ตั้งตั้งแต่ประมาณตี 4นะพ่อค้าบอกนะครับนะ ก็เป็นตลาดนัดเช้าอีกที่หนึ่งที่อยู่ใน เขตอำเภอบ้านแพ้วนะครับ บรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วครับ เพราะว่าสายๆคนก็เริ่มจะมาเดิน เมื่อกี้ผมมาประมาณสัก6 โมงก็ ยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ โทรศัพท์นะครับ อันนี้ด้านในนะครับ ตลาดก็จะเป็นประมาณว่า ประปรายนะครับ คือมีทั้งแผงแล้วก็มีทั้ง แบกับพื้นนะครับ คือเขาจะไม่ค่อยแยกสักเท่าไหร่นะ ส่วนที่ตั้งแผงก็ตั้งแผงไปนะครับ ของกินก็มีแจมบ้างนะ เสื้อผ้าก็จะเป็นประมาณว่า อันนี้ประมาณ60 บาทนะ ประมาณ10 บาท ก็มีนะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อยืดนะครับ นี่ครับ โดยรวมนะครับ ตลาดนี้ก็ กว้างใหญ่นะ แต่ว่าผมว่า เป็นตลาดนัดเช้าก็คนอาจจะยังไม่ตื่นมาเดินนะ โอ้อันนี้ดู พวกแอมต่างๆเยอะเลย
ถ้าเกิดว่าจะต่อฟังบ้านนี่เราก็ต้องแบบซื้อแบตแล้วก็ซื้ออะไรนะตัวชาร์จด้วยใช่ไหมเราก็ยังซื้อยุ่งยากนี่หว่า อันนี้เราเห็นบางคนเขาบอกมันใส่กล่องนี้ได้
นี่ครับ เป็นแอมจิ๋วของปานัดยังมีเลยนะ อยู่ข้างในนะครับ นะครับไปเดินไป อย่างพวกที่ วางกับพื้นนี่ ผมจะถ่ายพวกนี้นะกระเป๋า รองเท้า40 บาท 30 บาทนะครับ กระเป๋ามือสองเสื้อมือสองเขามีอะไรก็มาขายผลผลิตทางการเกษตรนะครับ20 บาท เท้า20 บาทนะครับ มันพวกนี้มันจะเป็นร้อยเดียวเองนะ มันจะเป็นของที่มันบรรจุภัณฑ์มันพังนะ พวกเราคง ไดโว โม่หินยังมีเลย ก็มาทางนี้นะครับ รองเท้ามือสองนะครับอันนี้ ฝั่งนี้นะครับผมโอเคครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของพระเครื่องนะครับพระเครื่องขายความศรัทธานะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้นะครับถ่ายไกลๆแล้วกันนะครับพระเครื่องเดี๋ยวเขาว่าเอา เพราะว่าส่วนมากพระเครื่องเขาไม่ค่อยให้เราถ่ายใกล้ๆนะครับ โอเคครับก็ ตลาดนี้มันกว้างนะคือฝั่งนี้ก็มีของกินด้วยแต่ว่าก็ค่อนข้างน้อยนะแต่จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของเก่าที่ เป็นแนวการเกษตรนะครับแล้วก็เครื่องมือช่างนะครับ แต่ค่อนข้างเยอะนะครับของกินน่าจะเยอะนะฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ก็มีของกินแจมบ้างนะ ของมือสองบ้างเนี่ยอย่างพวกเครื่องซักผ้าเนี่ย มือหนึ่ง 2,600นะครับ มือหนึ่งโตชิบ้านะครับ ก็เยอะอยู่ครับโอเคครับตลาดนี้ก็ถือว่ากว้างนะ ให้มาแต่เช้านะครับ ของครับบรรยากาศนะครับก็ช่วงเช้าให้มาเดินได้นะครับตลาด นัดเช้าตลาดนัดวัดยกกระบัตรนะครับ อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม